กู้เขาเราเขินวันนี้นางลังให้อยู่ ไม่ใช่ถ้าอยู่แล้วเดี๋ยวดึกลีโอเขาเป็นคนไหลไปเรื่อยได้อะถ้าคุยอะคุยเขาก็คุยได้ เขาคุยเขาก็คุยได้ อย่าไปคอมเมนต์ปั่นนะ ดิฉันไม่มีอะไรนะ ดิฉันไม่มีอะไรกับแฟนนะ ทักกันก็ฝันดีกัน ฝันดีกันตลอด ทุกคนไปดูด้วยมันมีคอมเมนต์ปั่น ไปพิมพ์เลย มันมีคอมเมนต์ปั่น ดิฉันไม่ได้อะไรนะ บอกก่อน <laughs> คุยกับแฟนตลอด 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 อะไรตลอด อย่ามาปั่นนะ ไม่ต้องปั่น <laughs> คุยกันตลอด ทักกันตลอด เออ มันจะชอบมีคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเนี่ยทำให้แบบ <coughs> แฟนมันแบบคิดมากคิดอะไร เราไม่ได้นู่นนี่นั่น เรารู้ อยากให้นางนอน เพราะว่าอันนี้ อะไรนะพรุ่งนี้นางต้องไปสอบอีกนะน่ะ นางต้องไปสอบนะ พี่แพรรี่มีวิธี move on หรือเปล่า ไม่ใช่ move on move on หรือเปล่า ต้องบอกว่า move on หรือเปล่า อ๋อ อ๋อ โพสต์นี้เหรอ อ๋อ หรือว่าโพสต์นี้ โพสต์นี้เหรอ ที่ดิฉันโพสต์อะไรนะว่า บอก ที่นางคงจะถามมาว่า เป็นไรนู่นนี่นั่นหรือเปล่าดิฉันก็เลยบอกเปล่าค่ะ นางก็บอกว่าถึงจะเด็กแต่ผมก็ไม่ได้ตลกขนาดนั้นนะพี่ ยังก็บอกว่าเห็นชอบเจ้าชู้ชีกอ อันนี้เหรอ โพสต์นี้เหรอ ไม่ใช่เหรอ ไม่น่าจะใช่นะ บอกว่าโพสต์ยาวๆ ใช่เหรอ โพสต์นี้เหรอ จำโพสต์ไม่ได้แล้ว ช่างเถอะ อย่าถามดิฉันเลยว่าโพสต์ไหน เพราะว่าเดี๋ยวดิฉันจะปวดหัว <laughs> ดิฉันจะโพสต์ ดิฉันจะปวดหัว ดิฉันหาโพสต์ไม่ออก ดิฉันหาโพสต์ไม่เจอ อันนี้เหรอ ใช่เหรอคะ เออ มันปั่นไง ปั่นให้คนทะเลาะกัน ปั่นให้คนทะเลาะกัน เสี้ยม เสี้ยม มันจะมีข้อความลักษณะแบบนี้แหละ เสี้ยม เสี้ยมเพื่อให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่ดีแล้วก็จะ อันนั้น ใช่ไหม แม่มันมีติ่ง อย่ามาปั่น ลีโอเมาส์อะไรอะลีโอเมาส์อะไรคะลีโอเมาส์อะไร เดี๋ยวค่อยดูสิ เมาส์เหรอ
เดี๋ยวไปนึง เดี๋ยวหาเพลงก่อน เปิดเพลงก่อน ตอนนี้ ปึ๊บแล้วก็เพลงอะไรนะจะเปิด
แต่นางเหมือนรู้สึก feel นางไม่ค่อยสบายจริงๆนะเพราะว่าตอนที่ดิฉัน call คุยกับนางอ่ะ
โยเกิร์ตวันไหน คืออะไรพี่ไม่รู้ว่าอุ๊ยดึงอะไรออกมา
เหมือนปากซีด เหมือนปากซีด <coughs> เอออิจฉา
อนาคตช่างมันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนั่นแหละพี่ผมก็คิดแบบพี่เลย
ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด <laughs> ลีโอทัศนคติดีมากเมื่อกี้เขาบอกว่าแพรรี่เจ็บมาเยอะอยากรักให้ดีที่สุด สาธุสาธุ ขอให้พระอวยพระพร สาธุค่ะ นอนน้อย ถ้าตาแดงหรือว่าอะไรอ่ะเหมือนที่ฉันเหมือนกันนะ
อย่าปล่อยมือโอ้ยขอบคุณครับพี่แคท
ไม่ต้อง
ตี้
มาปั่นว่าเศร้าหรือว่าอะไรนะถ้าเห็นเนี่ยนั่งไลฟ์ดึกๆอะไรเงี้ยตาแดงคือง่วงแหละ
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมจะเปิดเพลงอะไรนะ
พักผ่อนไม่เพียงพอ เมาเรื่องขอเป็นแฟน3 วันแรกไม่ใช่อย่างที่พูดให้ฟังเลยว่า mindset อ่ะมันต่างกัน mindset มันต่างกันมันต่างกันแบบนี้ มันต่างกันแบบนี้ก็คือ เริ่มคุยอ่ะเริ่มคุยแบบจริงจังอาจจะ3-4 วัน ตามที่นางพูดแต่ว่าที่ดิฉันแบบรู้เริ่มค่อยๆรู้สึกดีกับนางอ่ะมันไม่ใช่แค่3 วันแบบที่นางพูดนะทุกคน เพราะว่าตอนหลังที่ดิฉันบอกว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่ดิฉันแบบ feel อยู่คนเดียวเนาะเริ่มเริ่มอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้เราก็แบบ ไลฟ์ TikTok เยอะขึ้นทั้งที่ฉันไลฟ์เองแล้วดิฉันก็จากเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าไปอยู่ในห้องไลฟ์ของคนอื่นไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือน TikTok มันเหมือนรู้งานด้วยนะ มันเหมือนรู้งานนะพอตั้งแต่ดิฉันแบบเริ่มไปห้องไอ้ปาโก้ปาโก้ที่เป็นเด็กฝรั่งอะนะแล้วก็ปัดปัดไลฟ์ไปมันก็จะเจอแต่เด็กวัยรุ่นเนี่ยไลฟ์ ไม่รู้ว่า TikTok มัน AI มันทำงานตามความสนใจหรือเปล่า หรือว่าอะไรไม่รู้นะก็ปัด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 ไปแล้ววันหนึ่งก็มาเจอลีโอ นั่งไลฟ์ตอนนั้นอยู่กับเพื่อน เพื่อนที่เห็นตอนนั้นก็มีไอ้ต้าไอ้หนึ่งที่ดิฉันพูดชื่อมันตอนแรกๆอ่ะก็นั่งไลฟ์นั่งคุยกันคนดู10 คน คนดู10 คน5 คน มีช่วง peak ๆขึ้นไปถึง40แต่ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บคนก็จะลงเพราะว่า ตอน feel นางไลฟ์ตอนนั้นกับตอนนี้คนละเรื่องเลยนะ feel ตอนนั้นไลฟ์ก็คือแบบโอ้โหพ่นควันกันขโมงโฉงเฉงกันไปเรื่อยแล้วไลฟ์ก็เปิดเพลงดัง ด่ากันด่าเพื่อนนะหมายถึงมัน พูดกับเพื่อนแบบตามภาษา feel เพื่อน feel อะไรกันแบบไม่มีอะไรเลย แล้วเราเข้าไปแล้วก็เอ๊ะเด็กคนนี้หน้าตาจิ้มลิ้มมากเลยอะหน้าตาน่าเอ็นดูอะ อืม เออ หน้าตาน่าเอ็นดูอะหน้าตาจิ้มลิ้มเราก็เริ่มแบบพูดตรงๆอะเราก็แบบ แอลออยตามภาษาของเรา ทำยังไงอะไลฟ์สดมีวิธีการเดียวก็คือคนไลฟ์ TikTok วิธีการแอลก็คือส่งของขวัญ ก็ส่งของขวัญให้ดอกกุหลาบบ้างโน่นนี่นะแล้วก็เริ่มเริ่มติดไลฟ์นางเพราะว่ากดติดตามช่อง กดติดตามช่อง ใช่ AI รู้ดีมากนะ ถ้าเรามีความสนใจอะไรอ่ะ มันจะแบบเอาสิ่งที่เราดูบ่อยหรือสิ่งที่เราสนใจอ่ะ มันจะแบบขึ้นฟีดนะ ขึ้นเป็นบางวันบางวันบางวันสนใจประวัติศาสตร์โอ้โหประวัติศาสตร์มาปุ๊บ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  บางวันสนใจดราม่าเรื่องไทยเขมรก็โอ้โห ช่องเขมรก็ปุ๊บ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  เราก็เปไปเลยสิคะก็ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ได้ถึงกับขนาดนั้นแต่ว่า ก็ยอมรับว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบนั่นแหละติดไลฟ์ ติดดูคนไลฟ์ใน TikTok แล้วตอนนั้นไม่ได้ดูช่องลีโอคนเดียวค่ะมีหลายคน จำได้ดู ไอปาโก้ มีปาโก้แล้วก็มีตอนหลังก็มีน้องต้า อะไรนั่นแหละก็คุยสลับไปเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้แบบจะคิดเรื่องที่แบบอยากจะแบบ มีความรักครั้งใหม่แบบจริงจัง ยังไม่ได้เริ่มต้นยังไม่ได้คิดจะเริ่มต้น ก็แอลออยไปเรื่อยเลยแอลออยไป นู่นนี่นั่นมันก็มีลีโอนี่แหละ แล้วก็ มีอันนึงที่เรารู้สึกว่าอาจจะคิดไปเองก็ได้นะตอนนั้นอาจจะคิดไปเองก็ได้ก็คือมีช่วงหนึ่งที่ไลฟ์แซวเล่นกับเพื่อนไอปาโก้ชื่ออะไรวะเดี๋ยว เพื่อนไอปาโก้ ชื่ออะไรวะ ไอโซดา แอลในไลฟ์แอลกับไอโซดาแล้วก็ดิฉันก็แซวไอโซดาว่าโซดาส่งรูปให้พี่หน่อยแล้วฉันก็เอารูปโซดา ขึ้น story ขึ้น story อจอแล้วอยู่ดีๆลีโอเขาก็เข้ามาเขาอาจจะเห็นรูปนี้เพราะตอนนั้นดิฉันก็ห่างๆจากลีโอนะ ลีโอก็มาคอมเมนต์ story เขามาคอมเมนต์ story ว่า หล่อเท่าหนึ่งเลยเขาจะบอกว่าไอเด็กผู้ชายที่ดิฉันเอาลง story อ่ะ หล่อเท่าแค่เพื่อนเขา <laughs> นางก็มาคอมเมนต์ว่าหล่อเท่าหนึ่งเลยอะไรประมาณนี้ก็เอ๊ะยังไง เอ๊ะยังไง <laughs> เหมือนประชดอ่ะเหมือนมาพิมพ์ประชดอ่ะเหมือน มาพิมพ์ประชด แต่ว่าโซดาไม่อะไรนะโซดาก็เป็นเพื่อนปาโก้นั่นแหละเป็นฝรั่ง เป็นไม่ตอนนั้นยังไม่ได้ เริ่มคุยกับลีโอนะแค่เหมือนว่าเคยแบบ ตอนนั้นก็เข้าไปแบบไปให้ของขวัญน้องไปคุยเล่นๆกับน้อง ในไลฟ์น้อง แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็นางก็มาแซวแบบนี้ว่าหล่อเท่าหนึ่งเลยก็เลยแบบก็เลยทำให้ดิฉันแบบกลับไปคุยกับนางอีกแล้วก็กลับไปดูช่องนางไปอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละแล้วก็เริ่มแบบ แล้วก็ ตอนหลังก็ จะพูดแต่ตามภาษาเราก็คือเราก็เริ่มแบบ ลุกหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น <laughs> ตามภาษาเราที่เรารู้สึกว่าอยากแอลคนนี้แล้วอ่ะอยากแบบเนี่ยเป้าหมายคือคนนี้แล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มแบบ ลุกไล่เยอะขึ้นเยอะขึ้น ประมาณนั้น เริ่มแบบใช้ข้อความและใช้คำพูดที่หยั่งเชิงเยอะขึ้นหนักขึ้นตามภาษาเพราะว่าเราก็อยากหยั่งเชิงดูว่า ลีโอเขาจะมีท่าทีแบบไหนยังไง กับเราอะไรแบบนี้เด็กเขาจะเปิดไหมหรือเขาจะอะไรยังไงนู่นนี่นั่น ก็นั่นแหละ สุดท้ายก็ล้ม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 ลุกลุกคุกคุกคันคานมา จนแบบ มาจนถึง ความสัมพันธ์ที่เป็นอย่างที่เป็นทุกวันนี้จนดิฉันแบบ ค่อนข้างที่จะแบบ อาจดิฉันอาจจะเป็นคนคิดเข้าข้างตัวเองนะว่าดิฉันค่อนข้างจะมั่นใจในระดับหนึ่งแล้วว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างชัดเจนดีใช้คำพูดแค่นี้ก็แล้วกัน ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างชัดเจนดีในความรู้สึกของดิฉันชัดเจนในแง่ว่าอย่างน้อยก็ลีโอเขากล้าที่จะพูด ถึงความสัมพันธ์ของเราเวลาที่ถูกถามหรือมีคนถาม กล้าที่จะขึ้น ความสัมพันธ์ขึ้นสถานะในบ้านฟ้า อะไรแบบเนี้ย เอาเราเข้าไปอยู่ใน TikTok เขาอะไรเขาแบบเนี้ยก็เลยแบบ ก็ค่อนข้างชัดเจนดีทำให้ดิฉันแบบคลายกังวลไปได้ หลายอย่างพูดถึงนะตอนนี้นะกับตอนนี้นะกับสถานะตอนนี้รู้สึกแบบเหมือนคลายกังวลไปได้หลายอย่างว่า โอเคอย่างน้อยมันก็ชัดเจนมากๆเขาก็ให้เกียรติเราดีอ่ะในความรู้สึกว่า ลีโอนางก็ให้เกียรติดิฉันดีให้เกียรติกับความสัมพันธ์นะให้เกียรติกับตัวดิฉันให้เกียรติกับความสัมพันธ์ที่เราตกลงที่จะคบกันแบบ feel แฟน ก็ค่อนข้างให้เกียรติดีเปิดเผยแล้วก็ ให้เกียรติดี มากจนดิฉันรู้สึกว่าพอใจมากๆ แล้วนางก็อันนึงที่แบบ อะไรอ่ะ อันนึงที่ดิฉันรู้สึกแบบประทับใจก็คือนั่นแหละเรื่องของโมเมนต์เรื่องอะไรที่นางจำแม่น ที่ดิฉันประทับใจนางอะนะเรื่องของพวกโมเมนต์เรื่องอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับเราอะ ที่มันเกี่ยวกับเราอะนางจำแม่นแล้วนางใส่ใจเราในแบบที่เรารู้สึกได้ก็คือ โทรไปเนี่ยไม่เคย น้อยครั้งมากที่จะติดสายสมมติว่าคอหาเนี่ยแต่เราจะรู้เวลานะเวลาที่เราจะไม่คอเลยก็คือเรารู้ช่วงเวลาเรียนเราจะไม่คอ มีแต่เขาที่เขาจะส่งมาบอกเองเหมือนพักเที่ยงก็จะส่งและส่วนใหญ่นะคะส่งเกือบทุกวันส่งให้ดูว่าเขากินข้าวแล้วช่วงเที่ยงเขาพักเที่ยงเขากินข้าวตื่นเช้าถ้าเขาไปโรงเรียนเขาส่งข้อความเกือบทุกวันเลยนะคะทุกคน ไม่มีวันไหนที่ไปเรียนแล้วไม่ส่งข้อความหาดิฉันไม่มีเลย ไม่มีเลย เขาก็รู้แหละว่าดิฉันไม่ตื่นหรอก แต่เขาส่งข้อความหาดิฉันทุกวันเลยนะ ทุกวันเลย ว่าเขาไปเรียนแล้วเลิกแล้วก็ส่งบอกว่าเลิกแล้ว เลิกแล้วอยู่บ้านเจ้านิวเขาก็จะบอกว่า เพราะว่าเขาขับรถจากวิทยาลัยบางทีอะถ้าเป็นวันที่เขาเลิกเรียนเร็วอย่างเงี้ยมันยังไม่เย็นเขาก็จะยังไม่ขับรถกลับจาก โรงเรียนจากวิทยาลัยมาบ้านเลยเพราะว่ามันร้อน มันร้อน เขาก็จะไปพักอยู่บ้านเจ้านิว ให้มันเย็นก่อนช่วงเย็นสัก4 โมงแดดร่มอะไรเงี้ยเขาก็จะขับรถ กลับจากบ้านเจ้านิวกลับมาบ้าน แต่เขาจะไม่อยู่มืดนะถ้าเป็นวันที่เขาเรียนนะ นั่นแหละ เนี่ยคือข้อดีของเขา ข้อดีของเขาที่เรารู้สึกเราประทับใจ เขาไม่ละเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เขารู้ว่าถ้าเขาละเลยแล้วจะทำให้เราคิดมากอะ อะไรที่เรื่องอะไรที่เขาทำแล้ว มันจะทำให้เราคิดมากหรือทำให้ เรามีความระแวงสงสัยอะ พูดถึงตอนนี้นะที่คบกันเนี่ยนะ แทบไม่มี โทรหาปุ๊บคอนะถ้าติดสายปุ๊บส่งแชทมาให้ดูเลยว่า กำลังโทรคุยกับใครเช่นถ้าเขาติดสายแม่เขาหรือติดสายเพื่อนหรือติดสายช่างที่ทำรถให้เขาอะเขาจะเรื่องเขาจะมีประมาณแค่นี้แหละไม่กี่อย่างเขาก็จะส่งมาให้ดูเลย กำลังคุยกับช่างอยู่ครับแม่โทรมาบ่นครับอะไรเงี้ย แม่โทรมาบ่นให้ฟังอยู่ครับอะไร เขาก็จะนี้มาเหมือนเมื่อกี้อะเมื่อกี้ก่อนที่ขึ้นไลฟ์อะดิฉันก็คอไป อ่ะดิฉันรู้แล้วไม่รับแต่ไม่ได้ติดสายเลยนะคอไปไม่รับดิฉันก็วาง สักพักก็เขาก็ส่งข้อความกลับคืนมาส่งรูปมาให้ดูว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จ เขาเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วเขาก็มานั่งอยู่ตรงนั้นแหละแล้วเขาก็ถามดิฉันว่า ไลฟ์ไหมพี่วันนี้ แล้วดิฉันก็เลยถามเขาว่าจะนอนประมาณกี่โมงเขาก็บอกว่าจะนอนประมาณ สี่ทุ่มครึ่งไม่ใช่สี่ทุ่มครึ่งสิ5 ทุ่ม 5 ทุ่ม ประมาณ5 ทุ่ม ก็นั่นแหละฉันก็บอกโอเคงั้นเราไลฟ์กันสักแป๊บหนึ่งสักชั่วโมงหนึ่ง สักชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ขึ้นไลฟ์แล้วก็ขึ้นไลฟ์แบบที่เห็นนี่แหละ ถ้าเขาเงียบไปนะถ้าสมมติว่าเขาเลิกกลับมาจากโรงเรียนแล้วอยู่ดีแบบเขาเงียบไปหายไปเลยนะ ดิฉันก็จะไม่ทักไม่ตามนะถ้าเขาเงียบไปก็จะรู้ว่าคือ มีอยู่อย่างเดียวคือนอน แล้วเขาตื่นเขาก็จะทักมาเองว่า เพียพี่นอนเพิ่งตื่นเลยพี่อะไรเงี้ย นั่นแหละ ก็เขา ก็นั่นแหละเขาโอ้เขาได้แค่นี้ก็ดีมากแล้วนะทุกคนอายุ10 กว่าเอง เขาได้แค่นี้แพรรี่รักน้องนานๆนะหนูว่าหนูเป็นคนจริงใจจริงไม่ได้แค่จริงใจนะจริงจัง กับทุกความสัมพันธ์ที่หนูเป็นคนเริ่มนะหนูรู้สึกว่าหนูค่อนข้างมีความรับผิดชอบและ ก็พูดกับพ่อเขานะไม่ใช่ไปถามพ่อได้เลยฉันก็บอกว่า พ่อถ้าหนูแบบเข้าหาลีโอเพราะหนูต้องการอย่างอื่นที่ไม่ใช่ความรู้สึกดีหรือที่ไม่ได้ความรู้สึกแบบที่หนูอยากคบกับน้องแบบเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะหนูไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ คุยกับพ่อเขา หนูไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ ใช่ไหมเพราะว่าความสัมพันธ์มันมีหลายอย่างไง ความสัมพันธ์น่ะถ้าเราต้องการแค่แบบว่า มีเด็กให้เราแอลออยนู่นนี่นั่น ก็ไม่จำเป็นต้องมาอยู่ในจุดที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา เปิดเผยและเรา ก็เอาเราไปดึงเขามาอยู่ท่ามกลางแสง ท่ามกลางสาธารณะแบบนี้มันไม่ได้มีแต่ข้อดีนะที่ฉันรู้ข้อเสียเยอะแยะเต็มไปหมด เป็นความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดิฉันน่ะ ฟังนะฟังคำเตือนฟังอะไรจากคนที่แบบดิฉันนับถือแบบนู่นทุกคนก็เป็นห่วงดิฉันนู่นนี่นั่นแต่ดิฉันรู้สึกว่า ดิฉันเป็นคนที่ ก็มีสติดีพอที่จะรู้ได้ว่าอะไรมันอยู่ในขอบเขตที่มันเหมาะสมไม่เหมาะสม แล้วก็ดีใจที่จนถึงวันเนี้ย ที่ คบกับนางแบบเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว ทุกคนแบบส่วนใหญ่นะ80% นะ 80% รู้สึกว่า มันพอเหมาะพองาม แล้วก็ไม่ได้มีใครรังเกียจ ไม่มีใครรังเกียจความสัมพันธ์ ของดิฉันกับลีโอ ส่วนใหญ่นะไม่ได้บอกว่าทั้งหมดนะ เท่าที่ดิฉันรู้สึกเวลาดิฉันลงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย 70% ก็ได้อะ 80% เยอะไป ดิฉันรู้สึกว่า 70% 70% ก็ เข้าใจแล้วก็เอ็นดูดีกว่าใช้คำว่า คนส่วนใหญ่ก็เอ็นดูในความสัมพันธ์ของดิฉันกับน้อง มันก็ทำให้ดิฉันแบบ เฮ้ยคลายกังวลได้ที่เหลือมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องพิสูจน์ให้สังคมเห็นเอง ต้องพิสูจน์ให้ ลีโอเห็นต้องพิสูจน์ให้ มันเป็นแบบนี้ด้วยนะทุกคนดิฉันจะพูดให้ฟังนะ มันไม่ได้มีแต่ คนที่เป็น LGBT หรอกที่ คิดว่า ไม่มีผู้ชายที่ไหนจะมาจริงใจด้วย นะฮะมันไม่ได้มีแต่คนที่เป็นแบบนี้หรอกที่มองแบบนั้นหรือคนส่วนใหญ่ที่มองแบบนั้นเพราะแม้แต่คนที่เป็นผู้ชายเองเขาก็มีวิธีคิดแบบที่เขาต้อง ป้องกันตัวเองเหมือนกันเพราะว่าผู้ชายหลายๆคนเขาก็รู้สึกว่าเวลาที่คนที่เป็น LGBT แบบนี้เข้าหาเขา ก็เข้าหาเพียงเพราะว่าต้องการเรือนร่างของเขา เวลาเบื่อเขาแล้วก็จะทิ้งเขาเหมือนแบบเขาเป็นของเล่นเป็นนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ฉะนั้นเพื่อเป็นการ save ตัวเองเพื่อเป็นการ save ตัวเองเพื่อเป็นการแบบ ไม่รู้สิ หรือเป็นการเห็นแก่ตัวหรือเป็นการมองเรื่องผลประโยชน์ของตัวเองเนี่ย ผู้ชายหลายคนก็จึงเลือกชีวิตที่คิดที่ว่าถ้ามี LGBT หรืออะไรมาคุยมาคบอะสิ่งที่ควรทำที่สุดคือ โกยได้ก็โกย หลอกได้ก็หลอกหลอกแม่งไปเลย เพราะโดยที่สุดท้ายแล้วพอเวลามัน something หรือว่านู่นนี่นั่นแล้ว มันเบื่อกันแล้วมันก็จะเฉดหัวกันทิ้งกันอยู่ดีอะไรประมาณเนี้ย มันไม่ใช่มีแต่คนที่เป็น มันไม่ได้มีแต่คนที่เป็น LGBTQ นะที่มองว่า ผู้ชายไม่จริงใจ ผู้ชายเขาก็มองเหมือนกันแหละ เขาก็กลัวเหมือนกันไม่ใช่แค่คนที่เป็นจะพูดว่าไม่ใช่แค่คนที่เป็น LGBT ที่กลัวผู้ชายเขาก็กลัวเหมือนกัน มันก็เลยเกิดวิธีคิดแบบที่ต่างฝ่ายต่างมองแบบนี้ว่าความรักของผู้ชายกับ LGBT ไม่มีทางเป็นไปได้ มันก็เลยเหลือแต่เรื่องของความ อะไรอะไม่รู้อะ ความใคร่มั้งหรือว่า นั่นแหละ มันก็แล้วแต่คนจะมองนะมันก็แล้วแต่คนจะมอง ไม่ใช่ดิฉันฟัง จากที่แบบที่ฟังจากที่ลีโอเขาพูดดิฉันฟังจากที่ลีโอเขาพูดในไลฟ์คนเดียวเขาและที่ดิฉันฟังจากที่พ่อเขาพูดก็เหมือนกันคือเขาก็กลัวเหมือนกันแหละเขาก็ต้องดูเราเหมือนกันแหละว่าเราเข้าไปคุยกับลูกเขาเนี่ยเราเข้ามาแบบจริงจังหรือเปล่าหรือเห็นลูกเขาเป็นแค่ อะไรอ่ะน่ารักน่ารักแล้วมาแอลมาเล่นอะไรแบบนี้หรือเปล่า พ่อเขาก็ต้องคิดขนาดลีโอเขายังคิดเลย ลีโอนางก็ดูดิฉันเหมือนกันนะว่า เข้าไปหานางเพราะว่าอะไร จริงใจจริงๆหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่า ตอนนี้อวดขนมชำ มีใครแคปอะไรไปให้พ่อดูเนี่ย โอ้ย มันขยันหาดราม่าค่ะพ่อ พ่อไม่ควรดูนะคะเสียสุขภาพจิต คนสองคนนี้ไม่เกี่ยวข้องกัน ฝึกคนมันชอบจับดราม่าไงโยงคนเก่าโยงคนใหม่โยงอะไรไม่รู้ ชอบเอาไปโยง ให้มันเป็นดราม่า ให้มันเป็นดราม่าให้มันเป็นอะไรทั้งที่มันไม่ควรมีดราม่า อะไรทั้งนั้น มันไม่ควรมีดราม่าดราม่าทำไม สื่อมันชอบ สื่อมันชอบนะ ขอดูเคสมือถือหน่อยได้ค่ะ นี่ อีกช่องเคี้ยวขนมเหรอ <laughs> ลีโอมันกินเก่ง แต่เขาก็ไม่ได้อ้วนเท่าไหร่นะ